ตอนนี้กำลัง ดุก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 อยู่แถวแถวไร่ชาโอซุลล็อคนะครับ โอซุลล็อคเป็นผู้ผลิตชาอันดับหนึ่งของเกาหลีนะครับ จริงๆที่นี่เนี่ยปลูกชาแบบออร์แกนิกด้วยนะครับ <laughs> ปลูกเป็นไร่ขายเป็นโลดูนะฮะ โซนนี้เป็นโซนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่เนินเขานี้นะครับ เนินทางนู้นนู้น ก็เป็นของเขาเหมือนกันนะครับ พอมานั่งดูต้นชาใกล้ๆอะฮะ เพิ่งรู้ว่าชาเขามีดอกด้วย เห็นไหมครับ นี่ดอกชา ส่วนยอดอ่อนใบชาที่เห็นตามโฆษณา 3 กลีบ 4 กลีบ 4 ใบเนี่ย ถูกตัดไปหมดแล้วครับไร่นี้ ถ้าเราลองดูที่ดินเนี่ยนะครับ ดินที่นี่เนี่ยไม่ใช่ดินร่วนซุยธรรมดาเหมือนบ้านเราครับ แต่ว่าเป็นดินที่มีความชื้นก็จริง แต่ว่ามันมีหินเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นชั้นหิน ดังนั้นมันจะไม่ค่อยอุ้มน้ำแล้วก็ร่วนซุยเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกที่ดินแถวๆนี้ครับ ชาวบ้านก็พยายามปลูกพืชไร่พืชสวนต่างๆ แต่ว่ามันก็ขึ้นยากด้วยดินที่มันไม่อุ้มน้ำแล้วก็มีหินเนี่ยนะครับ รากมันก็ชอนไชยาก ปี 1979 ครับ โอซุลล็อคเขาก็ได้ทดลองเอาชามาปลูกที่เนินเขาแถวนี้ครับ สรุปว่าที่เนี่ยดันดีนะครับ ดินเหมาะกับชานะครับ มีแดดดี มีลมดี มีความชื้นดีกำลังพอเหมาะ ทำให้ที่เนี่ยกลายเป็นแหล่งปลูกชาใหญ่อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ก็คือไร่ของโอซุลล็อคนั่นเองนะครับ ความกว้างกว้างแค่ไหนที่เห็นตรงนี้ครับ เวิร์กนี้เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ แต่ทั้งหมดที่โอซุลล็อคมีก็คือประมาณ 500,000 กว่าตารางเมตร ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในปี 2001 เนี่ยเขาเปิดเนี่ยครับ Tea Museum น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเป็น Tea Museum ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเขาบอกว่าข้างในเนี่ยเป็น coffee shop แล้วก็มีเค้กที่อร่อยอร่อย ไม่รู้ได้กินหรือเปล่า ด้านข้างของ Tea Museum เนี่ยครับ มีรูปปั้นของใครก็ไม่รู้ตั้งอยู่ ผมคาดว่าเดานะครับ น่าจะเป็น ผู้ก่อตั้งของชาโอซุลล็อคแน่เลยอ่ะ เพราะว่าท่านแบบตั้งเป็นเกียรติอยู่ หน้า Tea Museum ที่เนี่ยครับ ท่านตัวสูงมากเลยฮะ ท่านดูใจดีด้วยเนาะ จริงๆ รูปปั้นท่านนะครับ เขามีเขียนไว้ด้วยว่าท่านเป็นใครอะไรยังไง แต่ว่า ฮันกุลเกาหลีหมดเลยอะครับ ผมอ่านไม่ออก นี่มาถึงแล้วครับ อาคาร Tea Museum แล้วก็ Coffee Shop นะครับ มันมีเมนู signature บางอย่างที่ใครมาก็ต้องกิน Tea Museum อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าเวลาน้อยมาก ก็มากับทัวร์ก็อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวไปกินกันเลยละกัน เดินเข้ามาในตัวอาคารนะครับ อย่างที่บอกว่าข้างในเนี่ยเป็น Tea Museum ที่โอซุลล็อคเขาทำขึ้นนะครับ ในโถงแรกเนี่ยบันไดเนี่ยฮะไม่ใช่บันได ในโถงแรกเนี่ยกำแพงเนี่ยครับเหมือนจะเป็นประวัติชานะครับของเกาหลีเลย แล้วก็ wall ต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องประวัติของโอซุลล็อคแล้วฮะ เมนู signature ของโอซุลล็อคคาเฟ่นะครับมีอยู่ 2 อย่าง ซึ่งใครไปใครมาก็สั่งนะครับ อย่างแรกก็คือนี่เลย ไอศครีมชาเขียว กับอันที่ 2 โรลชาเขียวนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นชิมกันนะฮะว่า อะไรเป็นอะไรบ้าง อันดับแรก ไอศครีมชาเขียวก่อน อร่อยดีฮะ ไม่หวานมากเลย แล้วก็กลิ่นชาเขียวแบบว่า เป็นชาเขียวแต่ว่ากำลังดีฮะ ส่วนเจ้าโลนี่ แกะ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  เริ่มเละเทะละ ส่วนเจ้าโลเนี่ยนะครับ ตัวเค้กก็จะเป็นชาเขียว ส่วนข้างในเป็น ครีมที่เบามากเลยฮะ เป็นเหมือนครีมนมอะครับ เดี๋ยวชิมคู่กันนะ อร่อยเลย คือหวานแล้วก็ไม่หวานมากกำลังดีอะฮะ ต้องกินคู่กันใช่ไหม ถ้าเราเดินทั่วโอซุลล็อคเนี่ยครับ เราจะสังเกตป้ายนะครับ ให้ระวังงู ซึ่งเป็นป้ายน่าสยองขวัญมาก <laughs> เพราะว่าตามไร่ชาที่เราเห็นแบบว่าโล่งๆเนี่ยนะครับ เขาก็มีป้ายแบบนี้ติดอยู่นะครับ ก็คือระวังงู ผมเคยอ่านเจอนะครับในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยงูที่เชจูเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนชาวบ้านเขามีพิธีบวชงูด้วย ก็คือจะไม่ฆ่างูนะครับ งูก็เลยขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ได้เยอะมากเลย จนกระทั่งเป็นป้ายเนี่ยครับ ระวังงู เราก็งงว่าระวังงูคืออะไร ก็เลยงองู2ตัวเลย ถ้าไม่มีใครหลอกผมเนี่ย คลิปสุดท้ายส้มภาษาเกาหลีเขาเรียกว่า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์คลิปได้นะครับ